และคณะกรรมการวันนี้มา รดน้ำดำหัวมาขอพร
สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านวันนี้ 22 เมษายน 2567 ที่ชุมชนและไม้อุทิศ ประธานกรรมการและอสมชุมชนระบายอุทิศ ร่วมออกเยี่ยมบ้านรดน้ำดำหัวให้กับผู้สูงอายุในชุมชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ได้รับคำตอบรับที่ดีจากผู้สูงอายุและลูกหลาน นำทีมโดยนายสมโชติ เส้าศรีอ่อน โดยประธานชุมชนละไม้อุทิศ ออกทำภารกิจรดน้ำดำหัว ตั้งแต่ท้ายซอยถึงหัวซอยเพื่อขอพรจากผู้สูงอายุ และถือโอกาสเยี่ยมชาวชุมชน ในช่วงอากาศร้อนสงกรานต์พร้อมทั้งได้จัดผ้าขนหนูให้กับผู้สูงอายุผู้หญิง และผ้าขาวม้าสำหรับผู้สูงอายุผู้ชาย ประธานชุมชนพร้อมผูกเอว เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้สูงอายุ และได้รับพรอันประเสริฐจากผู้สูงอายุไปพร้อมๆกัน วันนี้บรรยากาศเป็นไปด้วยความสดใสสบายใจกับผู้รดน้ำและผู้รับของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆจากชุมชน กิจกรรมนี้ส่วนหนึ่งสนับสนุนโดยท่านสมาชิกเทศบาลผู้อาวุโส นายอานนท์โสติมานนท์ต้องขอขอบคุณโอกาสนี้ ชมแล้วถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับชุมชน
คนสุดท้ายมอบของครับ มอบของ
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยน
ชุมชนนั้นไม่ได้จัดงาน แต่ก็มาชดเชยตรงนี้เนื่องจากว่าผู้สูงอายุอยู่กับบ้านมีความสุขกว่าเราได้มาเยี่ยมบ้านด้วย
ชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้อง
ขออนุญาตมาขอพรจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับชุมชนนะครับ ทั้งสามท่านวันนี้นะครับ เป็นที่ปรึกษานะครับ วันนี้ชุมชนขออนุญาตรดน้ำดำหัวย้อนหลังนะครับ
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทน
ก็ ครับ
โยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ครับ
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญควันเคยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวงามแท้รำไทย
นะคะขอรอย
ก่อนเกลียวเกลียวปลิวปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโนเงจะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเยา
วันนี้ อายุเท่าไหร่นะ
90ค่ะ90
90
90พอดี รำแล้วเป็นสุขทุกที สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีเรา เลยไป สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีเรากับพี่เรื่อยไป
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโนเงจะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยน
หลบตั้ง นั่นแหละ
ทั้งโยกทั้งโยนยาวยวนยั่วใจ
นะคะขอรอยยิ้มค่ะ 2 3 1 2 3
ผลไม้อุทิศนะครับคณะกรรมการรองประธานที่ปรึกษาทุกคนนะครับผู้ประสานงานถือโอกาสมารดน้ำดำหัวในวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยๆนะครับ ถึงผ่านไปแล้ว2-3 วันก็ไม่เป็นไรเราอยู่สงกรานต์นะครับ ด้วย ป้าลุงซองป้านิดก็มีคุณประโยชน์กับชุมชนละไม้สนับสนุนเราต่อเนื่องและเป็นผู้สูงอายุในชุมชนขออนุญาตรดน้ำแล้วก็ขอพรครับทุกคนครับ
เอาเฮฮามาสิเรามาสนุกสนานเอาเฮ ฮามาสิเรามาสนุกสนาน วันนี้เป็นวันสงกรานต์วันนี้เป็นวันสงกรานต์มารำวงกันสำราญอุราสำราญสำราญอุราสำราญสำราญอุรา แสงแดดจะร้อนเพียงใดแต่ว่าจิตใจชุ่มฉ่ำหนักหนากายร้อนก็รดน้ำให้ประเพณีไทยมีกันนานมา ขอให้หมดทุกข์หมดโศกขอให้หมดทุกข์หมดโศกจงมีแต่โชคและเงินท
ไหลมา
ขอภาพค่ะ ขอภาพ
วันนี้เป็นวัน
คณะกรรมการประธานมามอบวันรดน้ำ
ราสำราญอุราสำราญสำราญอุรา แสงแดดจะร้อนเพียงใดแต่ว่าจิตใจชุ่มฉ่ำหนักหนา กายร้อนก็รดน้ำให้ประเพณีไทยมีกันนานมา
หนึ่งสอง หนึ่งสองสามพุทโธเข้าไว้ หนึ่งสองสาม
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลาน